สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับผม วันนี้ก็ให้เด็กๆกินข้าวแต่เช้าเลยนะครับผม นมเปรี้ยวเป็นไงบ้างลูก อือหือ ท่าทางน่าอร่อยกินอะไรเนาะ ไปดูกันครับผม อือหือ นมเปรี้ยว อือหือ ข้าวคลุกปลาทูนะครับผม เจ้านมเปรี้ยวนะครับ กินข้าวคลุกปลาทู อร่อยมากเลยพี่นมเปรี้ยวบอก อือหือ อือหือ กินใหญ่เลยนะ นมเปรี้ยว วันนี้นมเปรี้ยวกินของถาดของ เจ้าหนูดีนะ เจ้าหนูดีมากินถาดของพี่นมเปรี้ยว อ่า สลับกันนะครับวันนี้ เนื่องจากว่านมเปรี้ยวหิวมากเลย นมเปรี้ยวก็เลย ไปกิน ถาดของ เจ้าหนูดีนะ เจ้าเต็มก็กินด้วยนะครับ วันนี้โอ้โห เต็มอร่อยมากเลยนะครับ อือหือ เต็ม เต็มก็กินข้าวด้วยนะครับ วันนี้ข้าวคลุกปลาทูเด็กๆได้กินกันสามตัวเลยนะครับผม อืม อาหารเมนูจานโปรดของเจ้าเต็มด้วย เจ้าเต็มเฝ้าเลยนะครับ ไม่ไปไหนมาไหนเลยนะ เฝ้าปลาทูเลยได้กินปลาทู วันนี้พ่อต่อ จัดให้เด็กๆได้กินอีกหนึ่งมื้อนะครับ หนึ่งวันนะครับผม อืม ให้กินสามวันติดๆเลยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะ เปลี่ยนเป็นเมนูไก่ต้มนะครับผม พรุ่งนี้ หนูดี หนูดีไปกินทางโน้นลูกไป ไป ไปกินของหนูดีทางโน้นลูกไป ไป ไปกินสีชมพูนั่นของหนูดีนั่นไป ไป หนูดีกินนี้ลูก อ่ะ อ่ะกินนี่ก็ได้อ่ะ กินของพี่เปี้ยก็ได้ พี่เปี้ยกินอิ่มแล้วล่ะ เดี๋ยวพ่อแบ่งแบ่งให้เต็มด้วย พี่หนุ่มเปรี้ยวกินไวมากเลย พี่หนุ่มเปรี้ยวทำไมกินน้อยจังวันนี้ น่าจะไปกินข้าวนอกบ้านมา ไปกินอะไรนอกบ้านมาเนี่ยแง่ๆเลย จึงได้กินข้าวน้อย ปกติน้ำเปรี้ยวจะกินเยอะนะครับ กินได้แป๊บเดียวก็ ออกแล้วนะ พี่นมเปรี้ยวทำไมไม่ไม่กินน้ำมาลูก อือหือหนูดีบอกอร่อยมากเลยนะคะพ่อขา ทำให้หนูดีกินอีกนะ หนังอ้วนกินแล้วอ้วนปึ๊กเลย อือหือ อร่อยเกินไป อร่อยมากเลยนะคะ นางอ้วน นางอ้วนเลยนางอ้วน ปลาทูทอดนะครับวันนี้ จัดให้อีกหนึ่งมื้อนะครับครบสาม สามวันแล้วนะครับผม กินให้เต็มอิ่มเลย กินให้เบื่อกันไปข้างเลย น้ำเปรี้ยวกินไปไม่เยอะนะครับผม ก็เลยยุบรวมกันนะครับผม ชามของหนูดีก็มารวมกับความชามของพี่นมเปรี้ยว วันนี้ มาดูเด็กๆกินอาหารกันเมนูจานโปรดนะครับผม วันนี้จะเป็นเมนูอะไรเอ่ย หนูดี มาทางนี้ลูกมา โอ้โห ก้มหน้าก้มตากินใหญ่เลยนะครับผมไปดูกันครับเด็กๆเขากินอะไรกัน เฮ้ย หนูดีกิน ไก่ทอดนะครับผมจริงๆแล้วพ่อต่อยอยากจะซื้อ โครงไก่มาต้มนะครับแต่ว่า <laughs> ไม่มีเวลาเนาะ ก็เลยตัดสินใจไปซื้อไก่ทอดมาให้น้องๆนะครับโครงไก่ทอดนะครับผม มาแล้วก็สับ สับแล้วก็คลุกกับข้าวแล้วก็อาหารเม็ดนะครับสามอย่างรวมกันเลยนะ เด็กๆก็ได้กินเมนูจานโปรดนะครับผม หลังจากที่ กินเมนูจานโปรดปลาทูทอดไปสามวันนะครับผม วันนี้ก็เลยเปลี่ยนเมนูเป็น ไก่ทอดบ้างนะครับผม ดูเออนมเปรี้ยวเป็นไงบ้างลูกโอ้โห พ่อครับมันอร่อยนะครับผม อร่อยมากเลยนะครับ อือหือพี่เปรี้ยว ไม่สนใจพ่อเลยนะ อือหือ อร่อยมากเลยนะครับผม พ่อครับมันอร่อยนะครับ น้ำเปรี้ยวชอบมากเลยนะไก่ทอดนะ อือหือ วันนี้ ปล่อยให้เด็กๆไปเที่ยวนะครับตอนประมาณตีสี่นะครับผม เด็กๆก็ไปเที่ยวกัน อ่ะพี่น้ำเปรี้ยวโอ้โหกินอะไรก็ไม่อร่อยเท่ากับกิน อ่า ริมเขียงนะ กินอาหารริมเขียงน้ำเปรี้ยวจะชอบมาเลาะริมเขียงเรื่อยๆนะ อ่า กินในชามก็ไม่อร่อยเท่ากับเลาะริมเขียงนะ อ่าพ่อต่อยังไม่ได้เก็บเลย อ่ะ สับเสร็จก็ เอาทับคลุกข้าวให้น้องๆกินเลย เนี่ยถ่านน้ำเปรี้ยวมาแทะเล่นนะครับผมเมื่อวานนี้ <laughs> น้ำเปรี้ยวเขาชอบแทะถ่านนะครับผม อืม แต่อยู่ที่กกอกแล้วนะ เป็นเป็นกับขนมของเขาเลยนะถ่านเนี่ย ก็จะมาแทะ ดมแทะเล่นแทะกิน กินนิดเดียวกินไม่เยอะหรอกแต่ว่าแทะเล่นมากกว่า แทะถ่านมันเขาได้กลิ่นหอมของถ่านนะครับ อืม นี่เขากินอาหารไปแล้วนะ เนี่ยอาหารยังเหลือเยอะเลยนะพี่น้ำเปรี้ยวเดี๋ยวเสร็จเจ้าหนูดีอีก หนูดีเป็นไงบ้างลูกโอ้โหวันนี้พ่อคุกให้เยอะเลย พ่อต่อจัดให้เต็มที่เลยนะครับ ตักข้าวให้กินเต็มที่เลย อาหารเม็ดใส่เข้าไปเยอะเหมือนกันนะ ทั้งอาหารเม็ดทั้งไก่นะครับ สับให้กิน เต็มตัวเลยนะ น้องๆก็ถูกใจมากเลย น้ำเปรี้ยวโอ้โหเอ้ยเจ้าหนูดี หนูดี วันนี้ไปเที่ยวไปเที่ยวกับพี่น้ำเปรี้ยวนะ จนสว่างครับพอต่อก็เลยไปตามนะ ไปตามไปเจออยู่ที่บกสนะครับ ตอนแรกไปจะตามหาที่ตลาดไม่เจอ อาวนกลับมาที่บกสเจอที่บกส เด็กๆก็ดีใจวิ่งตามพ่อใหญ่เลย แล้วพ่อต่อก็จอดรถให้น้ำเปรี้ยวขึ้น หนูดีก็วิ่งตามนะ จริงๆก็อยากจะให้หนูหนูดีหนูดีขึ้นรถด้วยแต่ว่าหนูดีเขา อ่าพ่อต่อไม่ได้เอาไอ้ผ้าปูผ้าปูเบาะรถไปเนาะ กลัวว่าเบาะรถจะขาดนะเนื่องจากว่า อ่ากรงเล็บของน้องหมานี่เขาจะ กรงเล็บเขาจะคมนะ มีโอกาสที่จะไปบาดเบาะรถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับก็เลย ก็เลยไม่ไม่ได้ให้หนูดีขึ้นนะ ให้หนูดีวิ่งตามส่วนเจ้านมเปรี้ยวขึ้นด้านหน้าอ่านมเปรี้ยวเขาเคยขึ้นด้านหน้าอยู่แล้วเขาขึ้นเป็นอ่ะ นมเปรี้ยวเคยขึ้นรถกับพ่ออยู่แล้ว ขึ้นเป็นนั่งนั่งข้างหน้าเลย ส่วนหนูดีเนี่ย ถ้าตัวใดตัวหนึ่งขึ้นแล้วก็จะขึ้นพร้อมกันไม่ได้นะเนื่องจากว่า อย่างที่บอกไปแล้วนะครับผม วันนี้ น่าจะพาเด็กๆไปเที่ยวนะครับหนองหานในช่วงเย็นนะ พาน้องๆไปเที่ยวหนองหานในช่วงเย็น ให้ ได้ให้เขาได้มีโอกาสได้ไปวิ่งเล่นที่หนองหานนะ ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆนะ ทุกครั้งที่เขาไปเที่ยวหนองหานนี่เขาจะตื่นเต้นดีใจมากเลยน้องๆนะครับผม สังเกตจากกริยาท่าทางจาก การเดินเล่นของเขาที่สวน หนองหานนะครับผม โอเคนะผมเปียกก็ กินข้าวได้เยอะพอสมควรนะ เพราะว่าพ่อต่อให้เยอะนะหนูดีก็ให้เยอะนะให้พอเท่าเท่ากันนะ เผื่อหนูดีจะได้ได้เยอะกว่าพี่นมเปรี้ยวอีกนะแต่ว่าหนูดีเขากินช้านะ นมเปรี้ยวเขากินไวนะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปความน่ารักของน้องพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับวันนี้ ทำเมนูจานโปรดให้กับน้องๆครับโอ้โห กินกันใหญ่เลยนะครับผม หนูดี กินอะไรลูกโอ้โหไก่ต้มสับนะครับพ่อต่อทำให้กินนะครับวันนี้เป็นไก่ต้มครับเมนูไก่ต้มครับพ่อต่อไป ซื้อโครงไก่ต้มโครงไก่มานะครับสามโครงนะครับจากแบ็คโคนะครับอืม ก็เลยมา หาซื้อแล้วก็เรามาต้มสุกแล้วก็มาสับสับสับ ให้ละเอียดนะครับแล้วก็ให้น้องได้กินกัน จะนมเปรี้ยวโอ้โหอร่อยมากเลยนะครับพ่อครับ ทำให้ผมกินอีกนะครับผม นมเปรี้ยวก็กินอร่อยนะครับชอบของชอบของนมเปรี้ยวเลยนะครับไก่ต้มครับ อือหือ ไก่ต้มของพ่ออร่อยนะครับ พ่อต้มให้ผมกินอีกนะครับโอ้โหโอ้ยนมเปรี้ยว นมเปรี้ยว กินใหญ่เลยก้มหน้าก้มตากินใหญ่เลยนะครับผม อาหารเมนูจานโปรดของน้องๆนะครับผม เอาไปไหนพี่น้องเปรี้ยว เอา มาเล็มกินอีกแล้ว มาเล็มกินในเขียงอีกละ ตรงไหนก็ไม่อร่อยเท่ากับในเขียง เอาเดี๋ยวมีดบาดปากเอาลูก โอ้
ไปหากินเปียกแล้ว
เป็นไงบ้างหนูดี อือหือ อร่อยกันใหญ่เลยนะครับผม หนูดี กินไก่ต้ม อร่อยอร่อยกับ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 ใหญ่เลย พี่น้องเปรี้ยวทำไมไม่กินข้าวก่อนแล้ว โอ้ไปเก็บเศษกินก่อนน้องเปรี้ยวไล่เลียจานพ่อเด้อ พ่อยังไม่ได้กินข้าว ไปไปกินของพี่เปรี้ยวหน่อยไป ไปกินของพี่เปรี้ยว เดี๋ยวพ่อเอาน้ำใส่ให้มา หนูดี
เลือด
หนูดีเดี๋ยวพ่อน้ำใส่ให้มา ดี
นี่ ที่ลุกกระลุกบ่ได้ ปิงปิงบ่ได้ อ่าเอาเรื่องหมอเป็นคนมุ่งมา ที่มาหา จบคาถา อ้ายมายัดกันแล้วยัดกันแล้วโอ้ย มึงชื่อหยัง บอก